Judo เป็นศิลปะการป้องกันตัวประเภทหนึ่งที่ถือกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีมาแต่ดึกดำบรรพ์ ปัจจุบันมีผู้นิยมที่ฝึกหัดเล่นกันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก Judo เป็นรูปแบบของการป้องกันตัว เป็นศิลปะส่วนหนึ่งของชาวญี่ปุ่นที่มีการดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขให้ทันสมัย นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกเพื่อป้องกันตัวเองแล้ว ยังเป็นการบริหารร่างกายเพื่อให้เกิดความแข็งแรง ฝึกสมาธิให้มั่นคง ผู้ฝึกจะได้รับประโยชน์ทางด้านร่างกายและสมาธิจิตใจอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการจู่โจมคู่ต่อสู้หรือการตั้งรับดังนั้นการฝึกซ้อมของ Judo จึงจะต้องตอบโจทย์ที่นักกีฬาต้องใช้ความแข็งแรงและยืดหยุ่นร่างกายทุกส่วน
Basic ของมันก็คือต้องรู้จักการ save ร่างกายซะก่อนดังนั้นกีฬา Judo เป็นกีฬาที่ ใช้การตบเบาะแก้ไขเฉพาะหน้าได้ดีตบเบาะได้ดีรวมถึงการมีวิสัยทัศน์ในการที่จะต่อสู้ได้ดีด้วยฉะนั้นกีฬา Judo เป็นกีฬาต่อสู้ที่ประชิดตัวที่ใช้โอกาสและจังหวะในการที่ใช้สะโพกข้างเดียวใช้มือสองข้างในการทุ่มคู่ต่อสู้ให้ลอยจากพื้นลงสู่เบาะเช่นเดียวกันการที่เราจะเริ่มต้นเล่น Judo หรือกีฬาทุกชนิดจะต้องมีการ warm up เสียก่อนเพราะนั้นการ warm up แต่ละชนิดกีฬาก็แตกต่างกันไปเพราะเนื่องจากกีฬาแต่ละชนิดใช้ร่างกายที่ไม่เหมือนกันใช้มัดกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันโดยเฉพาะกีฬา Judo นั้นเป็นกีฬาที่ต้องใช้กำลังแขนใช้กำลังขาใช้กำลังเอวเป็นส่วนมาก ในการที่จะดำเนินการ ฝึกซ้อมกีฬา Judo กีฬา Judo เป็นกีฬาที่สามารถใช้กับชีวิตประจำวันได้โดยสบายๆเป็นกีฬาที่ประชิดตัวฝ่ายตรงข้ามจะเข้าหา รวดเร็วและทันใจเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นการตบเบาะการวอร์ม จึงเป็นหลักเกณฑ์แรกๆของการเล่นกีฬา Judo ถ้าเราวอร์มไม่เข้าที่วอร์มไม่ได้ส่วนที่กล้ามเนื้อต้องขยายมันก็จะเจ็บปวดแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนล้าการตบเบาะเป็นการตบเบาะเพื่อ save เวลาเราเล่นหรือเราฝึกซ้อม ให้หลีกเลี่ยงจากอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
สำหรับท่าตกเบาะนั้นบุคคลทั่วไปสามารถฝึกปฏิบัติทำตามได้ แต่ควรปฏิบัติทีละขั้นตอนช้าๆในตอนเริ่มต้น ที่สำคัญกีฬา Judo ตลอดการฝึกต้องเก็บคอ โดยการพับคอเอาปลายคางแตะหน้าอกไว้ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บเสมอ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ นอนตบเบาะ ท่าเตรียม นอนหงาย ตั้งเข่า ให้เท้าวางห่างกันประมาณ สิบสอง นิ้ว ฝ่าเท้าวางราบกับพื้น แขนทั้งสองยกชูขึ้น สายตามองที่สายคาดเอวไว้ก่อน สำหรับผู้หัดใหม่เพื่อป้องกันศีรษะกระทบกับพื้น วิธีปฏิบัติให้ตบเบาะโดยใช้ฝ่ามือและลำแขนทั้งสองพร้อมกับทำมุม สี่สิบห้า องศากับลำตัว ท่าล้มนั่ง ท่าเตรียม นั่งเหยียดเท้าไปข้างหน้าและยกแขนทั้งสองขึ้น ท่าปฏิบัติให้เอนตัวไปด้านหลัง เก็บคอโดยการมองสายคาดเอวไว้ตลอดเวลา แล้วปล่อยให้ตัวในจังหวะแรกที่หลังสัมผัสพื้น ให้ฟาดแขนทั้งสองตบเบาะทันทีโดยให้แขนทั้งสองทำมุม สี่สิบห้า องศากับลำตัว หรือห่างจากลำตัวประมาณ หนึ่ง คืบ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดพลังในการตบ และไม่เกิดอันตรายแก่ท่อนแขนขณะกลิ้งตัว นั่งบนส้นเท้าล้มหลัง ท่าเตรียม นั่งบนส้นเท้าเหยียดแขนไปข้างหน้า วิธีปฏิบัติ ย่อเข่าลงให้ก้นสัมผัสพื้นก่อน แล้วปล่อยให้กลิ้งไปตามส่วนโค้งของแผ่นหลัง เก็บคอ จังหวะแรกที่หลังถูกพื้นให้ตบเบาะทันที ยืนล้มหลัง ท่าเตรียม ยืนด้วยปลายเท้า แขนเหยียดตรงไปข้างหน้า ขนานกับพื้น ไม่เกร็ง ท่าปฏิบัติให้ย่อเข่าลงจนก้นสัมผัสพื้น แล้วปล่อยให้ลำตัวกลิ้งไปตามส่วนโค้งของแผ่นหลัง ในจังหวะแรกที่หลังสัมผัสพื้น ให้ตบเบาะช่วยด้วยลำแขนและฝ่ามือทันที นอกจากนี้ยังมีท่าบริหารอื่นๆของกีฬา Judo ที่น่าสนใจ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโครงการ สรุปบทเรียนงานส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ร่วมกับสมาคมกีฬาเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีรับชีวิตวิถีใหม่